ทางนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
อุดร ก็เลยแวะซะหน่อยนะ
อืม
ลุงพลเนาะ
ลุงพลไม่อยู่
แวะมาเยี่ยมพ่อปู่
มาเยี่ยมพ่อปู่พญานาค
ครับพ่อปู่พญานาคครับมาไหว้อธิษฐานขอพรหน่อย ครับผม กรมทรัพยากรบาดาลน้ำนะครับนายกเอ่อรัฐมนตรีนะครับมา
เที่ยว
มา มุกดาหารก็เลย มาต้อนรับก็เลยมานี่เลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ไหมครับเนี่ยใช่หมดไหมครับเนี่ย <laughs> มาด้วยกันไหมครับ ไม่ใช่
เนาะ
มาด้วยกันสองคันครับ
อืมมาด้วยกันสองคันนะครับเป็นรถตู้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องอืม
ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะ
แวะมาเยี่ยมนี่นะครับผม
เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะอืม
แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะ
ครับ แวะมาเที่ยวครับแวะมาเที่ยวครับเจ้าหน้าที่ใส่ชุดหล่อๆนะครับผม ว้ายนึกว่าเจ้าหน้าที่จากทางไหนนะครับมา ที่ไหนได้นะครับมา จากอุดรนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเดินทางผ่านมาก็เลย แวะลงมา เยี่ยมนะครับผมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของบ้านกกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอ้โทษ ขอโทษครับ ก็เลย
ขายยังไงนะครับ
แม่ค้าไม่อยู่นะครับผม รู้ไปไหนแล้วแม่ค้า
แม่ค้ายังไม่มาเลย
เออแม่ค้ายังไม่มานะเอาของมาทิ้งไว้เฉยๆครับผม
เราก็ไม่รู้ราคาใช่ไหมครับ
ครับผมไม่รู้ราคาครับ
กล้วยนี่ก็ไม่รู้ราคาเหมือนกัน รู้ไหมอยู่เท่าไหร่
ไม่ได้เขียนไว้เลยครับครับ ไม่ทราบเลยครับผม
ซื้อกล้วยครับซื้อกล้วยเหรอครับ
เมื่อกี้นี้
กล้วย
อยาก
กล้วยชาวบ้าน
เราเราทำไมต้องบันทึกภาพ
นี่เนี่ยเนี่ย
เออตอน
นี้กลัวกลัวยังไง
ไม่ไม่ใช่ครับอยากทำให้รู้นะครับให้เอ่อมีมีคนทั่วโลกอยากรู้อยู่นะครับว่ามีคนมาเที่ยวไหมตอนนี้นะครับผมมีใครมีใครมาบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ำคอนเทนต์นะครับ ไปเรื่อยครับใครมานักท่องเที่ยวมาก็ถ่ายภาพทำคอนเทนต์แต่ละคนไป ครับผมเป็นเรื่องปกติของที่นี่ครับเพราะที่นี่มียูทูบเบอร์เยอะ
อ้าวนี่ครับสามสิบบาทอุ้ยถูกจัง อ๋อ
ขีดละเท่าไหร่นะ
สามสิบบาทค่ะ
โลสามร้อยเลยเหรอ
อันนี้คือถูกแล้วนะคะ
คืออะไร
ผักหวานป่านะครับมันจะหอมครับผักหวานป่าเนี่ยจะหอมจะ
ไปแกงปลาทู
ครับรสชาติจะดีกว่านะครับผม
สองขีดกับหกสิบ
อันนี้ก็เป็น
ขายสามสิบแล้วนี่
เอาแล้วนะครับทีนี้ลูกค้ามีการ
สามสิบซื้อ แล้วกล้วยล่ะกล้วยล่ะ
กล้วยกล้วย
กล้วยหวีละแปดสิบ
แบบ
นี่นี่วีละยี่สิบห้าบาทเนี่ยครับผม
อันนี้กล้วยไข่
ครับผมกล้วยไข่นะ ตัวนี้ ครับ พี่มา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 
มาจากไหนเนาะ
เออนี่ก็ เอฟ ซี ใส่เสื้อผู้ไทยด้วยบ่าวต้น มาจากทางไหน เอฟ ซี มาเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ เอฟ ซี มาเรื่อยๆนะครับผม
จะมาช่วยดูน้ำให้ <laughs> น้ำไม่เคยมี
ตำบลกกตูม
ครับตำบลกกตูมครับ
อ๋อ
โครงการน้ำดื่มสะอาดอยู่ที่โรงเรียนกกตูม
อ๋อ นี่เขาไปเอาฟรีได้ใช่ไหม เขาไปเอาฟรีได้ ส่วนของที่นี่ก็มี
อ๋อ นี่บริเวณ ลานสดๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ นี่ เอฟ ซี มาเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ อ่า เอาละครับผมขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ที่แวะเข้ามาชมนะครับ บ่าวต๋อย กกอกก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะกันเข้ามานะครับมีเจ้าหน้าที่ทาง กรมทรัพยากรน้ำนะครับผมเป็นผู้แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับบ้านกกอกเรานะครับตอนนี้หน้าบ้านลุงนะครับผมพ่อแม่พี่น้องมีรถ ตู้หนึ่งคันแล้วก็รถปิกอัพหนึ่งคันนะครับผม เดินทางเข้ามานะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับผม กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ